ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในสรุปทองรายวันกับ ARR Gold Trading พบกับผมชวนัย อคพัฒนกุลผู้แนะนำการลงทุนจาก ARR
ราคาทองคำเมื่อวานนี้ก็ไม่สามารถสร้างจุดสูงใหม่ได้นะครับ ออกจะขึ้นไปไม่ถึงไฮเดิมด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ใช้เวลามากขึ้นด้วย ก็เป็นสัญญาณอ่อนตัวนะหรือโมเมนตัมมันลดลงนั่นเองนะครับ ดังนั้นตอนเช้านี้เนี่ยมันก็เริ่มมีแบบค่อยๆเอียงออกมาทางด้านข้างแล้ว ผมว่าหลุดเส้นแนวโน้มเส้นนี้แน่ๆเลยนะครับ ถ้าหลุดมาแล้วเป็นยังไงก็น่าจะเข้า sideway แล้วล่ะครับ มันยังไม่ confirm ขาลงนะจนกว่ามันจะหลุด 1890 นี้ก็มองเป็นฐานก็ได้นะครับ ก็เป็นกรอบ 1890 ถึงตีกลมๆว่า 1930 ก็ได้นะก็ดูทรงแล้วน่าจะแบบค่อยๆแบบเลี้ยวลงมาแล้วก็เนี่ยน่าจะ sideway อยู่ในกรอบนี้ไปจนกว่าจะมีข่าวแบงค์ล้มอีกสักแบงค์หนึ่งนะ ถ้าเป็นกรณีนั้นมีฟิดพุ่งขึ้นต่อแน่ แต่ถ้าไม่มีอะไรไปจนถึงการประชุมของเฟดในสัปดาห์หน้านี้ ผมคิดว่าน่าจะ sideway ไปนะแล้วก็ไปรอดูประกาศเฟดว่าเขาจะทุบโต๊ะขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่ขึ้นหรือขึ้นเท่าไหร่นะครับ ก็ใครรอได้ก็รอดีกว่านะครับ ใครรอไม่ได้อยากจะมาเล่น sideway ในกรอบนี้ก็ใช้กลยุทธ์ sideway ครับ ก็แบ่งเงินมาแล้วก็เนี่ยมารอซื้อตามแนวรับในกรอบนะครับ ก็ส่วนตัวผมให้ไว้ทุกๆ10เหรียญนะครับ ก็เนี่ยใกล้ๆเลยก็ 1910 นะครับ ก็เป็นแถวๆ low ล่าสุดนี้พอดี แล้วก็เนี่ย900 ก็เป็นแนวจิตวิทยาสำคัญนะครับ แล้วก็เนี่ย low นี้แถวๆ85 หรือ 80 ก็ได้ตีกลมๆนะครับ ใช้เป็นแนว stop loss ด้วย ถ้าหลุดนี้ต้องรีบรีบรีบเผ่นนะครับ เพราะมันขึ้นมานี่คือมันไม่มีฐานอะไรรองรับอยู่เลย ถ้าหลุด 80 นี่โอ้โห ผมกลับไปที่ฐานเลยนะ อาจจะกลับไป 3530 อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ส่วนราคาทองคำแท่งในประเทศวันนี้นะครับ เช้านี้ทองคำแท่ง 965 บ้านเราก็ยังนิ่งๆนะครับแกว่งอยู่ที่เดิมใครขายไปแล้ว 200 ก็รอซื้อกับ 100 นะครับ ก็อย่างที่บอกไปมันแกว่ง sideway ใช่ไหมแล้วก็ใช้กลยุทธ์เดิมนะครับ แต่อันนี้เราเปลี่ยนกรอบใหม่แล้วนะฮะก็เป็น 31,500 ถึง 35,000 นะครับ ก็ซื้อขายซื้อขายในกรอบนี้ไปก็ เมื่อวันก่อนผมก็ ทำอะไรไปอ๋อเนี่ยก็วันที่ 15 ผมซื้อคืนมาใช่ไหมวันที่ 16 ดีมาอ่ำก็ขายออกก็รอซื้อกลับใหม่นะครับก็ซื้อขายซื้อขายอย่างเงี้ยไม่มีภาษีไม่มีค่าคอม ใครสนใจกดที่โปรไฟล์ทักมาสอบถามได้ที่ ARR ครับผม